ล้านคนต่อเดือนนะครับและ Facebook เขาเจ้าเป็นมากกว่าแชทบอทออนไลน์ สวัสดีครับเพื่อนๆผมบีนะครับหลายคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับว่า iOS เนี่ยอัปเดตถึงเวอร์ชันสิบสี่ แล้วนะครับเราสามารถที่จะดูคลิปวิดีโอในขณะที่เล่นแอปอื่นๆได้นะครับเดี๋ยวนี้นะครับผมจะมาสาธิตวิธีการดูคลิปวิดีโอในขณะที่เล่นแอปอื่นครับเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยครับอย่างแรกนะครับให้ทุกคนเข้าไปที่ Safari นะครับผมแล้วก็ ค้นหาชื่อเว็บไซต์ที่เราต้องการนะครับผมที่จะดูวิดีโอเนาะ ก็อย่างส่วนมากนะครับก็จะเป็น YouTube นะฮะก็กดเข้าไปเลยนะครับ อ่าก็กดเข้าไปที่ช่องผมแล้วกันนะฮะผมก็จะทำการดูคลิปของผมนะฮะเพื่อที่ปลอดลิขสิทธิ์นะครับผมก่อนที่จะเปิดคลิปนะครับให้ไปที่ตัว A ด้านบนนะฮะแล้วก็ขอเป็นเว็บไซต์สำหรับเดสก์ท็อปนะครับผมแล้วก็ไปดูคลิปของเราได้เลยนะครับผมแล้วเราก็กดที่วิดีโอนะครับผมแล้วก็กดตรงด้านบนนะฮะจะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับกดเข้าไป อ่ามันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเราสามารถปัดแอปได้เลยนะฮะปัดออกเลย อ่ามันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเราสามารถ ซูมได้นะครับผมซูมได้นะฮะซูมได้เลื่อนได้นะครับผมหรือจะเก็บนะครับผมจะเก็บ จะเก็บด้านซ้ายก็ได้ด้านขวาอะไรก็ได้นะฮะเมื่อต้องการเอาออกมานะครับแบบอ่าโอเค สามารถเก็บได้ทุก พื้นที่ในบริเวณของ หน้าจอนะครับ อ่ามุมซ้ายมุมล่างมุมขวามุมบนอะไรได้หมดนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าเมื่อต้องการปิดก็ปิดตรงนี้ได้เลยนะฮะโอเคประมาณนี้เลยง่ายๆนะครับผม ก็สามารถลองไป ทดลองใช้ดูนะสำหรับ iOS 14 นะครับผมยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่ผมจะลงนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสามารถคอมเมนต์แนะนำแล้วก็ติชมได้นะครับตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย